ในขณะที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะคะก็ได้จัดกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนประชาชนให้เข้าร่วมสมทบเงินเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนาซึ่งถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งการรณรงค์ค่ะหลังจากที่ธกส.ได้เปิดตัวกองทุนช่วยเหลือชาวนาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา โดยกิจกรรมรณรงค์ดังกล่าวนะคะก็ได้รับความสนใจจากประชาชนในตลาดนัดจัตุจักรซึ่งได้จัดรถโมบายเคลื่อนที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่ต้องการนำเงินมาสมทบเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนาด้วย โดยนายสุรพงษ์นิลพันธ์ผู้ช่วยผู้จัดการธกส.ก็ได้กล่าวว่าจะมอบหมายให้ธกส.ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อเป็นอีกช่องทางให้ประชาชนเข้าถึงกองทุนช่วยเหลือชาวนาเพราะธกส.มีสาขาน้อยจึงต้องจัดกิจกรรมและรถโมบายเคลื่อนที่ให้ประชาชนได้เข้าถึงกองทุนมากขึ้นและในโอกาสนี้นะคะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ร่วมฝากเงิน 100,000 บาทช่วยเหลือชาวนา รวมทั้งผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.ก็ได้ร่วมฝากเงินและเชิญชวนประชาชนให้ช่วยเหลือชาวนาด้วย นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายข้าวสารคุณภาพมาตรฐานที่ตลาดนัดสวนจัตุจักรประตู 1เพื่อลดค่าครองชีพให้ประชาชนโดยอตก.ได้จัดทำข้าวสารคุณภาพมาตรฐานบรรจุถุงถุงละ 5 กิโลกรัมจำหน่ายในราคาประหยัดตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 9 มีนาคมนี้โดยข้าวสารเสาให้ราคาถุงละ 78 บาทและข้าวหอมมะลิถุงละ 170 บาทค่ะ